ความเครียดแค้นที่แผดเผาจิตใจของอรุณรัศมี นั้นมันร้ายกาจยิ่งกว่าแดดแผดเผาในเดือนเมษายนหลายเท่า เธอเป็นหญิงวัยกลางคนที่เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สินมรดกผืนใหญ่แห่งทุ่งราบภาคกลาง เป็นเจ้าของที่นากว้างสุดลูกหูลูกตา แต่กลับมีจิตใจที่ขุ่นมัวอยู่เสมอ ความมั่งคั่งไม่ได้นำมาซึ่งความสุขสงบ แต่กลับเพิ่มความเย่อหยิ่งและความฉุนเฉียว เมื่อใดก็ตามที่สิ่งใดไม่เป็นไปตามต้องการของเธอ โลกทั้งใบก็ดูเหมือนที่จะเล็กไปหมดสำหรับความไม่พอใจ สิ่งมีชีวิตที่อรุณรัศมีใช้เป็นเครื่องระบายอารมณ์มาหลายปีนั่นก็คือไอ้แสน ควายเผือกตัวใหญ่ที่แข็งแรงแล้วก็ดื้อรั้น เป็นคำล่ำลือในหมู่คนงานถึงความพยศที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ ไอ้แสนไม่เพียงเป็นเครื่องมือทำนาของเธอเท่านั้น แต่มันคือตัวแทนของความไม่เชื่อฟังที่เธอต้องบดขยี้ให้จมเท้า อรุณรัศมีเกลียดชังไอ้แสนอย่างฝังใจลึก และไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงเกลียดขนาดนั้น เป็นความรู้สึกที่ขมขื่นเหมือนเป็นเชื้อโรคที่กัดกินอยู่ภายใน ในขณะที่ควายตัวอื่นในคอกได้รับอาหารและเวลาพักผ่อนตามสมควร แต่กลับกับไอ้แสนนั้นถูกใช้งานอย่างหนักกว่าเพื่อน ต้องลากไถนาในดินที่แห้งแล้งที่สุด ทำงานตั้งแต่เช้าตรู่จนตะวันลับขอบฟ้า โดยที่ไม่มีการพักยกที่เพียงพอ ความเหนื่อยล้าก็ปรากฏชัดเจนในดวงตาของมัน แต่ความดื้อรั้นก็ยังคงฉายแววอยู่เสมอ อรุณรัศมีไม่เคยเรียกชื่อมันด้วยความเมตตา แต่จะใช้สรรพนามดุด่าทุบตีด้วยไม้ตะพดอันใหญ่ที่เตรียมไว้สำหรับมันโดยเฉพาะ หลายครั้งที่คนงานหรือแม้แต่ภาษาญาติผู้ใหญ่เพียงคนเดียวที่อาศัยอยู่ด้วยกัน พยายามที่จะทักท้วงขอให้เธอผ่อนปลนหรือขายมันไปเสียเถิด ไอ้แสนเนี่ยมันก็ทำเงินให้เรามามากพอแล้วนะคุณอรุณรัศมี ขายมันไปเถอะ ให้คนที่เขาจะเลี้ยงดูมันดีๆจะดีกว่าไหม ปล่อยมันไปเถอะนะ ป้าสายเคยเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือด้วยความสงสาร แต่คำตอบที่อรุณรัศมีมอบให้มักจะเป็นคำเย็นชาแล้วก็เด็ดขาด ไม่มีทางฉันจะเลี้ยงมันเอาไว้ทรมานแบบนี้แหละ ให้มันชดใช้ความดื้อรั้นที่มีต่อฉัน ฉันยอมบาปกรรมก็แล้วกันในความสะใจนี้ เธอมักจะพูดด้วยคำนี้พร้อมกับรอยยิ้มที่เหี้ยมเกรียม ที่ไม่เคยมีใครเข้าใจรอยยิ้มนั้น มันคือความอิ่มเอมที่ได้เห็นความทุกข์ทรมานของไอ้แสน ป้าสายก็ทำได้แต่เพียงส่ายหน้าแล้วก็อ่อนใจ และแอบนำฟางชั้นดีไปวางไว้ในคอกให้ไอ้แสน ในยามที่อรุณรัศมีไม่อยู่ แต่หลายครั้งความลับนี้ก็ถูกจับได้ และป้าสายก็ถูกดุด่าอย่างรุนแรงจนไม่กล้าที่จะทำซ้ำอีก ฤดูน้ำหลากมาเยือนตามวัฏจักรของการทำนา ในพื้นที่นั้นปีนี้เป็นปีที่ฝนมาเร็วและหนักหน่วงกว่าปกติหลายเท่า ระดับน้ำก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนท่วมคอกควายทั้งหมด อรุณรัศมีก็สั่งให้คนงานย้ายควายทั้งหมด ไปพักบนโคกดินสูงที่อยู่หลังบ้านอย่างเร่งด่วน ทุกคนก็ต่างเตรียมเพิงพักและฟางสำหรับควายทุกตัวอย่างเป็นระเบียบเมื่อการย้ายเสร็จสิ้น ก็ต่างยืนบนที่แห้งอย่างปลอดภัยทุกตัว แต่จะมีควายอยู่ตัวหนึ่งที่ยังคงถูกทิ้งอยู่ในคอก ที่มีน้ำท่วมสูงถึงหัวเข่านั่นก็คือไอ้แสน อรุณรัศมียืนมองไอ้แสนจากระเบียงบ้านอย่างใจเย็น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ไอ้แสนยืนนิ่งอยู่ในน้ำที่เย็นเยือกไม่สามารถขยับหนีไปไหนได้ เพราะเชือกที่ผูกติดเอาไว้อย่างแน่นหนา มันพยายามที่จะดึงตัวเองขึ้นจากน้ำแต่ก็ทำได้เพียงแค่ยืนโคลงเคลงที่อยู่ในกระแสน้ำเชี่ยวกราก ฟางที่คนงานโยนไปให้ก็เปียกปอนจนกินไม่ได้ มันก็ต้องทนยืนแช่น้ำอยู่อย่างนั้นวันแล้ววันเล่า ในขณะที่ควายตัวอื่นๆก็ยืนอยู่ที่พักที่แสนอบอุ่น ป้าสายเห็นภาพนั้นถึงกับน้ำตาคลอเบ้าแต่ก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยคำใดออกมา เพราะรู้ดีว่าความโกรธของอรุณรัศมีจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นหากมีการขัดใจขึ้นมา แต่นั่นก็เป็นภาพที่น่าเวทนาซะเหลือเกิน ความพยาบาทของอรุณรัศมีที่ทำไว้กับไอ้แสน เหมือนกับว่ามันเป็นศัตรูคู่อาฆาตตั้งแต่ชาติปางก่อน และเธอก็จะมีความสุขกับการได้จองจำและการลงโทษทางกายและจิตใจ ที่เธอออกแบบให้มันรับไป อรุณรัศมีไม่เพียงแต่ไม่สำนึกในบาปกรรมที่กำลังก่อขึ้นแต่กลับรู้สึกภูมิใจในอำนาจของตน ที่สามารถควบคุมชีวิตสัตว์ใหญ่ตัวนี้ได้อย่างสมบูรณ์ เธอรู้สึกว่าการทรมานไอ้แสนคือการประกาศศักดาความเด็ดขาดของตนเอง โดยที่ไม่มีใครกล้าขัดขวาง และนั่นคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเธอในช่วงนั้น ไอ้แสนก็ยังคงต้องทนอยู่ในสภาพนั้นต่อไป ตามความต้องการของเจ้านายผู้เคียดแค้น ความทุกข์ที่สัตว์ตัวหนึ่งได้รับดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดตราบใดที่อรุณรัศมียังคงยิ้มเยาะเย้ยด้วยความพึงพอใจ และไม่ได้สนใจคำทัดทานจากใครทั้งสิ้น ความมืดมิดในจิตใจของอรุณรัศมีก็เริ่มที่จะส่งผลกระทบอย่างเงียบงันต่อบรรยากาศรอบตัว ผู้คนในบ้านต่างรู้สึกอึดอัดและหวาดระแวงกับการกดขี่ที่เธอมีต่อไอ้แสน ก็ได้แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณคอกควาย คอกควายนั้นเป็นพื้นที่แห่งความตึงเครียดที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ทุกคนรับรู้ถึงความอยุติธรรมที่มีต่อไอ้แสน แต่ก็ไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจของอรุณรัศมีเพราะเกรงต่อผลที่จะตามมา การทุบตีและการด่าทอที่เธอมีต่อไอ้แสนในแต่ละวัน ไม่เพียงแต่ทำลายร่างกายของมัน แต่ยังทำลายขวัญและกำลังใจของคนงานที่ต้องได้เห็นภาพนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนงานบางคนพยายามที่จะลาออกเพราะทนเห็นภาพความโหดร้ายไม่ไหว แต่อรุณรัศมีก็ใช้เงินและอำนาจในการลังหรือว่าหาคนใหม่ ที่ยอมทนต่อสภาพนี้ ป้าสายซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ก็ได้แต่เฝ้ามองความทุกข์ทรมานของไอ้แสน ด้วยความสงสารและความคับแค้นใจ เมื่อเห็นไอ้แสนต้องยืนแช่น้ำอยู่หลายวันโดยที่ไม่มีอาหารดีๆ ป้าแสนก็ได้ตัดสินใจทำบางสิ่ง ที่อาจจะนำพาภัยมาสู่ตัวเอง แต่เธอเชื่อว่านี่คือหนทางเดียวที่จะช่วยไอ้แสนไว้ได้ ป้าสายไม่ได้เป็นคนที่กล้าหาญ แต่ความเมตตาที่มีต่อสัตว์ที่ถูกทรมานนั้นมันเหนือกว่าความกลัวส่วนตัว เธอจึงเริ่มวางแผนแบบลับๆเพื่อที่จะปลดปล่อยไอ้แสนให้เป็นอิสระ การกระทำใดๆที่ขัดต่อความต้องการของอรุณรัศมี ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างใหญ่หลวง แต่ป้าสายก็ยอมรับความเสี่ยงนั้นเพื่อที่จะลดกรรมที่อรุณรัศมีกำลังที่จะก่อขึ้นป้าสายใช้ช่วงเวลาที่อรุณรัศมีเดินทางไปทำธุระในต่างจังหวัด ซึ่งกินเวลาประมาณเกือบทั้งวัน ในการดำเนินการแผนการของเธอ เธอจึงติดต่อกับนายชิมพ่อค้าวัวจากต่างถิ่นที่เคยติดต่อซื้อขายที่ฟาร์มก่อนหน้านี้ นายชิมเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็รักสัตว์ เขาเคยสังเกตเห็นการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อไอ้แสน และเคยแสดงความสนใจที่จะซื้อไปเลี้ยงดูอย่างดี ป้าสายแอบนัดนายชิมและเสนอขายในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดมาก โดยมีเงื่อนไขอย่างเดียวคือขอให้นายชิมพาไอ้แสนออกจากฟาร์มนี้ไปอย่างเงียบที่สุด และรับปากว่าจะไม่นำมันไปขายต่อให้กับโรงเชือด และจะใช้งานมันอย่างเหมาะสม และจะดูแลมันจนกว่าจะหมดอายุขัย นายชิมตกใจกับข้อเสนอที่ป้าสายเสนอให้ และก็รู้สึกแปลกใจที่เธอต้องทำทุกอย่างอย่างลับๆแต่เมื่อได้เห็นสภาพของไอ้แสนที่ยืนซูบผอมและก็อาการอ่อนแรง ซึ่งอยู่ในคอกที่มีน้ำท่วมเขาก็เข้าใจถึงเหตุผลทั้งหมด การจัดการขายไอ้แสนก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นความลับที่สุด นายชิมนำรถบรรทุกเก่าๆเข้ามาจอดซุ่มรออยู่ห่างจากบริเวณฟาร์ม โดยใช้ความมืดในช่วงหัวค่ำเป็นเกราะกำบัง ป้าสายให้สินบนคนงานบางคนเพื่อให้ปลดเชือกที่ผูกไอ้แสนเอาไว้แล้วก็จูงออกมาจากคอกอย่างเงียบเชียบ ไอ้แสนซึ่งอ่อนแรงแล้วก็อดอาหารแล้วก็ยืนแช่น้ำมานาน ดูเหมือนจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง มันเดินตามคนงานและป้าสายไปโดยที่ไม่มีการดื้อรั้น การขึ้นรถบรรทุกก็เป็นด้วยความยากลำบาก แต่ในที่สุดไอ้แสนก็ถูกพาขึ้นรถไปได้สำเร็จ เสียงเครื่องยนต์ของรถบรรทุกเก่าๆก็ดังกระหึ่มเบาๆ ก่อนที่จะเคลื่อนตัวออกจากพื้นที่ไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังบ้านใหม่ของมัน ป้าสายรู้สึกโล่งใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แม้ว่าจะมีความกังวลถึงผลที่จะตามมา ถ้าอรุณรัศมีกลับมาแล้วก็รู้เรื่องเข้าให้ แต่การที่เขาได้เห็นไอ้แสนได้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ถือว่าเป็นความคุ้มค่าที่แลกมาด้วยความเสี่ยงทั้งหมด เธอเก็บหลักฐานในการขายและเงินที่ได้จากการขายไอ้แสน เอาไว้เพื่อรอการเผชิญหน้ากับอรุณรัศมีอย่างกล้าหาญ ทันทีที่อรุณรัศมีกลับมาถึงฟาร์ม และสังเกตเห็นถึงคอกควายที่น้ำท่วมมีความว่างเปล่า ความโกรธก็ปะทุขึ้นมาในตัวเธอทันที ใบหน้าของเธอแดงกล่ำจนเห็นได้ชัด เธอกรีดร้องเรียกคนงานและบริวารทุกคน ให้มารวมตัวกันเพื่อสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น คนงานที่ถูกซักไซ้ไล่เลียงก็หวาดกลัว และพยายามปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็น จนกระทั่งป้าสายเดินออกมาอย่างใจเย็น พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งในมือของเธอ แล้วก็สารภาพว่าได้ขายไอ้แสนไปแล้ว ด้วยเหตุผลว่าเธอไม่ต้องการให้อรุณรัศมี ต้องแบกรับบาปกรรมจากการทารุณสัตว์ไปมากกว่านี้ คำพูดของป้าสายเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่สาดเข้ามาในกองไฟแห่งความโกรธ อรุณรัศมีสบถด่าป้าสายด้วยคำพูดที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เธอจะนึกได้ เธอไม่สนใจเรื่องเงินหรือการสูญเสียควายที่มีราคาถูก แต่เธอโกรธแค้นที่อำนาจของเธอถูกท้าทาย และแผนการที่ทรมานไอ้แสนได้ถูกทำลายลง เธอไม่รับเงินคืน เธอโยนเงินทิ้งไปพร้อมกับการประกาศตัดขาดกับป้าสายทันที และสาปแช่งให้ป้าสายต้องพบกับความวิบัติในชีวิต ในช่วงหลายเดือนถัดมา ชีวิตของอรุณรัศมีก็ดูเหมือนยังคงดำเนินต่อไปอย่างปกติ มีความมั่งคั่งและอำนาจก็ยังคงอยู่ ไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกถึงผลกรรมที่ป้าสายเคยเตือนไว้ เธอใช้ควายตัวอื่นทำงานแทนไอ้แสน แต่ก็ยังคงมีนิสัยที่เกลี้ยกล่อมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เธอคิดว่าเรื่องของไอ้แสนได้จบลงไปแล้ว ความพยาบาทและความเกลียดชังของเธอไม่สามารถตามไปถึงควายตัวนั้นได้อีก และเธอก็สามารถอยู่เหนือคำสาปหรือคำสาปแช่งใดๆ แต่แล้วฤดูน้ำหลากก็ได้เข้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบปีนี้ ระดับน้ำสูงกว่าปีที่แล้วหลายเท่า ท่วมสูงจนถึงบริเวณตัวบ้าน ที่ทำให้ผู้คนต้องอพยพออกไปจากพื้นที่ รวมถึงรัศมีด้วยที่ต้องจำใจไปอาศัยอยู่กับบ้านญาติห่างๆในเมือง การที่อรุณรัศมีย้ายออกจากที่บ้าน ที่เปรียบเสมือนอาณาจักรของเธอ เป็นเรื่องที่น่าอับอายทำให้เธอรู้สึกไร้อำนาจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอใช้ชีวิตในช่วงน้ำท่วมอย่างยากลำบากในบ้านของญาติที่มันแคบแล้วก็อึดอัด ความโกรธที่เก็บกดเอาไว้ก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง เธอพร่ำบ่นสาปแช่งป้าสายและไอ้แสน ที่เธอเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของความวุ่นวาย การที่เธอต้องทิ้งสมบัติและอำนาจเบื้องหลังก็ทำให้จิตใจของเธอปั่นป่วน และไม่สามารถหาความสงบได้ ในขณะที่อรุณรัศมีต้องทนใช้ชีวิตอยู่อย่างอึดอัดแล้วก็ไร้อำนาจอยู่ที่บ้านญาติ จิตใจของเธอก็ยิ่งเหี่ยวแห้งแล้วก็ขุ่นมัว ความเคยชินในการเป็นผู้บงการและควบคุมทุกอย่างเบ็ดเสร็จก็ได้ถูกพรากไป เธอรู้สึกว่าตนเองถูกลดระดับลงเป็นเพียงผู้อาศัยที่ไม่สามารถสั่งการใครได้ ความเคร่งเครียดและความไม่พอใจที่สะสมอยู่ในตัว ก็ทำให้สุขภาพของเธอทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด จากหญิงวัยกลางคนที่ดูสง่างามและก็เต็มไปด้วยพลังอำนาจ บัดนี้เธอก็เริ่มมีอาการปวดศีรษะ เรื้อรังนอนไม่หลับและมีสีหน้าที่หมองคล้ำอยู่ตลอดเวลา ความทรมานจิตใจนี้ทำให้อรุณรัศมีตัดสินใจเดินทางกลับไปยังฟาร์มของตนทันทีที่น้ำลดลงจนพอสามารถเข้าถึงได้ เธอต้องการกลับไปทวงความรู้สึกเป็นเจ้าของและอำนาจที่หายไป เมื่อไปถึงสิ่งที่เธอเห็นคือความเสียหายอย่างหนักหน่วง ตัวบ้านเต็มไปด้วยคราบโคลนข้าวของใช้เสียหายไปมาก แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ บริเวณคอกควายที่เคยเป็นศูนย์กลางแห่งความเครียดแค้นของเธอ มันก็ได้พังลงเกือบทั้งหมด ทั้งคอกของไอ้แสนซึ่งเป็นคอกที่เธอใช้เป็นที่กักขัง อรุณรัศมีใช้เวลาในการฟื้นฟูฟาร์มอย่างเร่งรีบ เธอลงมือควบคุมการทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมทุกอย่างด้วยตนเองอย่างบ้าคลั่ง เธอได้ทุ่มเทเงินทองและแรงงานมหาศาล เพื่อทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมหรือดียิ่งกว่าเดิม ความมุ่งมั่นของเธอเป็นที่น่าเกรงขามของคนงานที่เหลืออยู่ แต่ไม่มีใครเข้าใจของแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลัง ความคุ้มคลั่งนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่ความรักในทรัพย์สิน แต่มันคือความต้องการพิสูจน์ตนเองว่าเธอสามารถเอาชนะภัยธรรมชาติและคำสาปแช่งใดๆได้ อรุณรัศมีก็สั่งซื้อควายใหม่หลายตัวเพื่อที่จะทดแทนควายที่ต้องขายไปในช่วงที่น้ำท่วม รวมถึงแทนที่ไอ้แสนที่ถูกป้าสายขายไปอย่างลับๆ เธอเลือกซื้อควายที่ดูเชื่องและก็แข็งแรงตามมาตรฐานของเธอ เธอเชื่อว่าควายที่เชื่องจะไม่ก่อปัญหาและจะไม่เป็นที่มาของความเกลียดชัง ถึงกระนั้นความเกลี้ยกล่อมและพฤติกรรมของเธอที่ชอบควบคุมเข้มงวด ก็ยังคงอยู่กับควายตัวใหม่ๆที่ต้องทำงานหนักภายใต้การดูแลที่กดดัน แต่ถึงกระนั้นความเกลี้ยกล่อมและพฤติกรรมการควบคุมเข้มงวดของเธอ ก็ยังคงอยู่กับควายตัวใหม่ๆต้องทำงานหนักภายใต้การดูแลที่กดดัน ไม่ต่างจากสมัยที่ไอ้แสนยังอยู่แม้ไม่มีการทุบตีอย่างโหดร้ายเท่าเดิม แต่ก็ไม่มีความเมตตาปราณีแม้แต่น้อย ในช่วงนี้เองที่อรุณรัศมีมีอาการผิดปกติทางร่างกายที่น่ากังวล นอกจากอาการปวดศีรษะที่เรื้อรังแล้ว เธอยังมีอาการปวดที่บริเวณขาและข้อต่ออย่างรุนแรง โดยเฉพาะเวลาที่เธอต้องยืนคุมคนงานนานๆ ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเพียงอาการปวดเมื่อยธรรมดา ที่มาพร้อมกับวัยและการทำงานหนัก แต่ไม่นานอาการปวดก็เริ่มลุกลามและก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้การเดินเหินของเธอเริ่มที่จะติดขัด ต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงในบางครั้ง และอารมณ์ของเธอก็ยิ่งแปรปรวนมากขึ้น เพราะอาการเจ็บปวดที่มันควบคุมไม่ได้ อรุณรัศมีปฏิเสธที่จะยอมรับว่าอาการป่วยเป็นเรื่องร้ายแรง เธอเชื่อว่ามันเกิดจากความเหนื่อยล้าและพยายามใช้ยาสมุนไพรและยาปัจจุบันที่จะหาได้ง่ายๆ เพื่อที่จะระงับอาการ แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน อาการปวดเมื่อยก็ไม่เคยหายไปอย่างถาวร มีแต่จะกำเริบหนักขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุด เธอต้องนอนติดอยู่บนเตียงเป็นส่วนใหญ่ การที่ร่างกายไม่เชื่อฟังเป็นเรื่องที่น่าอับอาย และยอมรับไม่ได้สำหรับผู้หญิงที่เคยมีอำนาจเหนือทุกสิ่ง เธอเริ่มที่จะหงุดหงิดกับทุกคนรอบตัว โทษคนงานว่าดูแลเธอไม่ดี โทษหมอว่ารักษาไม่ได้ผลและโทษแม้กระทั่งโชคชะตาที่กลั่นแกล้ง การนอนติดเตียงทำให้อรุณรัศมีมีเวลาคิดมากขึ้น แต่ความคิดของเธอไม่ได้นำพาสู่ความสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย เธอย้อนนึกถึงเรื่องราวในอดีตทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องของไอ้แสน ความทรงจำเกี่ยวกับการทรมานควายตัวนั้น กลับมาหลอกหลอนเธออย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่ใช่แง่ของความรู้สึกผิดชอบชั่วดี แต่เป็นความรู้สึกโกรธที่เธอไม่ได้ทรมานมันจนถึงที่สุด และเป็นเพราะป้าสายทำลายความตั้งใจสุดท้ายของเธอ เธอเชื่อว่าถ้าไอ้แสนไม่ถูกช่วยออกมา เธอคงไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานด้วยอาการเจ็บป่วยเช่นนี้ ในคืนวันหนึ่งขณะที่อรุณรัศมีนอนปวดขาอยู่บนเตียงอย่างทรมาน เธอได้ฝันเห็นภาพของไอ้แสนที่ยืนอยู่ในคอกที่มีน้ำท่วมสูง ร่างกายของมันซูบผอม และดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่แล้วภาพในความฝันก็เปลี่ยนไปเป็นภาพของเธอที่กำลังยืนแช่น้ำอยู่ในโคลนที่เย็นเฉียบ และขาของเธอก็ถูกมัดตึงเอาไว้แน่น ความพยายามที่จะดิ้นรนออกมานั้นมันไร้ผล ในความฝันเธอกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน มีเพียงเสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่ดังมาจากที่ไกลๆและเสียงนั้นมันก็คล้ายกับเสียงหัวเราะที่เธอเคยหัวเราะให้กับไอ้แสนที่มันทุกข์ทรมาน เมื่อเธอตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความหวาดกลัว ขาของเธอก็ยิ่งปวดจนแทบลุกขึ้นไม่ไหว การเผชิญหน้ากับความเจ็บป่วยทางร่างกายที่มันควบคุมไม่ได้นี้ ทำให้อรุณรัศมีเริ่มตระหนักถึงความอ่อนแอของมนุษย์เป็นครั้งแรก ร่างกายของเธอที่เคยเป็นเครื่องมือแห่งอำนาจกำลังทรยศเธออย่างช้าๆ เธอไม่สามารถลุกขึ้นไปคุมงานหรือว่าดุด่าใครได้อีก อำนาจที่เธอมีกำลังจะจางหายไปพร้อมกับความสามารถในการเคลื่อนไหว แม้ว่าเธอจะยังไม่ยอมรับอย่างชัดเจนว่านี่คือผลกรรม แต่ความทรมานที่ขาของเธอกำลังเผชิญอยู่นั้นมันช่างคล้ายคลึงกับความทุกข์ทรมานของไอ้แสน คนงานและบริวารต่างกันพากระซิบกระซาบกันเรื่องความเจ็บป่วยของนายหญิงของพวกเขา บางคนก็เริ่มเชื่อมโยงอาการของเธอกับเรื่องราวของไอ้แสน ที่ถูกทรมานในคอกน้ำท่วม ความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็เริ่มที่จะแพร่กระจายไปอย่างเงียบๆในฟาร์ม สร้างบรรยากาศที่น่าขนลุกและกดดัน อรุณรัศมีรู้สึกได้ถึงสายตาและคำซุบซิบเหล่านั้น เธอพยายามที่จะต่อต้านความรู้สึกผิดและการปฏิเสธความคิดว่าอาการปวดนี้เป็นจากผลกรรม แต่ทุกครั้งที่ความเจ็บปวดมันแล่นเข้ามา เธอก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงไอ้แสน วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า อรุณรัศมีต้องพึ่งพาคนอื่นในการดูแลทุกอย่าง แม้กระทั่งกิจวัตรประจำวัน ความสามารถในการควบคุมสถานการณ์และผู้คนของเธอหมดสิ้นไปอย่างสมบูรณ์ เหลือเพียงแค่การสั่งการที่แผ่วเบา และก็เต็มไปด้วยความหงุดหงิดที่ไม่มีใครเกรงกลัวอีกต่อไป เธอพยายามหาหมอที่ดีที่สุดจากทุกสารทิศ ทำการรักษาแต่ก็ไม่มีแพทย์คนใดสามารถวิจัยอาการของเธอได้อย่างชัดเจน หรือว่ารักษาให้หายขาดได้ ขาของเธอก็ยังคงปวดบวมแล้วก็อ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ไม่สามารถใช้งานได้เลย เธอตกอยู่ในสภาพเดียวกับที่เธอเคยทำกับไอ้แสน ต้องเผชิญอยู่กับการจองจำในพื้นที่จำกัด โดยที่ร่างกายไม่ยอมเชื่อฟัง เธอเริ่มระลึกถึงคำเตือนของป้าสายที่เคยกล่าวถึงบาปกรรม ความเย่อหยิ่งที่เคยเป็นเกราะป้องกันจิตใจของเธอก็เริ่มที่จะแตกร้าว เธอเริ่มทบทวนการกระทำของตนเองกับไอ้แสนอย่างละเอียด เธอจำได้ถึงการทรมานที่ไม่จำเป็น การทุบตีอย่างบ้าคลั่ง และความตั้งใจที่จะทำให้มันต้องทนทุกข์ทรมานไปจนตาย การที่ขาของเธอต้องเป็นแบบนี้ มันช่างตรงกับพฤติกรรมของเธอที่เคยทอดทิ้งไอ้แสนให้ยืนแช่น้ำอยู่กลางคอก โดยที่มันไม่สามารถหนีไปไหนได้เลย ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก แล้วก็มีเสียงฟ้าร้องดังคลืน เธอไม่สามารถข่มตาหลับลงได้ หลังจากที่ความสำนึกผิดได้เกิดขึ้น เธอก็ได้ตัดสินใจทำบางอย่าง เพื่อที่จะไถ่บาป แม้ว่ามันจะสายเกินไปก็ตาม เธอได้ให้คนงานออกตามหานายฉิม พ่อค้าควายที่เคยซื้อไอ้แสนไปจากป้าสายเมื่อหลายปีก่อน เธอต้องการรู้ว่าไอ้แสนมีชีวิตเป็นยังไงบ้าง และต้องการที่จะมอบเงินจำนวนมาก เพื่อที่จะไถ่บาป หรือมอบเงินให้กับนายฉิม เพื่อนำไปใช้ในการดูแลไอ้แสนอย่างดีที่สุด หลังจากใช้เวลาตามอยู่หลายวัน คนงานก็สามารถติดต่อกับนายฉิมได้ และนายฉิมก็ได้เล่าให้ฟังถึงชีวิตของไอ้แสน หลังจากที่ถูกนำไปเลี้ยงดูอย่างดี มันได้ทำงานอย่างมีความสุขในผืนนาที่เหมาะสม และมันก็ได้ตายลงอย่างสงบตามอายุไข ไม่ได้ตายด้วยความทุกข์ทรมานภายใต้เงื้อมือของใคร แม้จะรู้ว่าไอ้แสนได้พ้นทุกข์จากการตายอย่างสงบไปแล้ว แต่อรุณรัศมีก็ยังคงยืนยันที่จะมอบเงินก้อนใหญ่ให้กับนายฉิมไปทำบุญ และนำไปใช้การดูแลสัตว์อื่นๆในฟาร์มของเขา นี่เป็นการกระทำที่ไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะมาจากอรุณรัศมี ผู้ที่ตนีทีเหนียวและก็เย็นชา เป็นครั้งแรกที่เธอใช้เงินสร้างกุศลและแสดงความเมตตา หลังจากที่ทำบุญไถ่บาปไปแล้ว อาการปวดขาของเธอก็ไม่ได้หายไปทันที แต่จิตใจของเธอกลับสงบลงอย่างมาก ความเกลียดชังและความกระหายอำนาจที่เคยมี มันก็ได้มอดลง เหลือแต่เพียงความเข้าใจในกฎแห่งกรรม เธอได้ใช้ช่วงเวลาที่เหลือใช้ชีวิตอย่างสงบ ด้วยการบำเพ็ญบุญ เธอมองย้อนกลับไปถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและความโหดร้าย แต่เธอก็ยอมรับในการผลกระทำของตัวเอง ความเจ็บปวดทางร่างกายก็ยังคงอยู่กับเธอไปจนถึงเวลาสุดท้าย แต่ความสงบทางใจที่เธอได้รับจากการสำนึกผิดและการพยายามไถ่บาป ก็ถือว่าเป็นของขวัญอันล้ำค่า ที่ความทุกข์ทรมานได้มอบให้กับเธอ ในที่สุด เธอได้เข้าใจแล้วว่า อำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การควบคุม แต่คือการควบคุมจิตใจของตนเองให้พ้นจากความเกลียดชังและมุ่งสู่ความเมตตา